หมอกจางๆลอยอ้อยอิ่งเหนือร่องยาง เสียงไก่ขันแว่วมาจากท้ายสวน กลิ่นดินชื้นหลังฝนตกเมื่อคืนนี้ยังอบอวลไปด้วยบริเวณของบ้านไม้ที่ยกพื้นสูงใต้ถุนสูงหลังเก่า สอน ตื่นหรือยังลูก เสียงของป้าละไมเพื่อนบ้านรั้วติดกัน ตะโกนถามข้ามคันนามา พี่สอนวัยสี่สิบปี ผิวคล้ำแดดตามแบบฉบับของคนสวน ผมยาวรวบหลวมๆ เดินออกมาจากในครัว พร้อมขันข้าวปลาอาหารในมือ ตื่นแล้วค่ะป้า เดี๋ยวเอาปลานิลไปให้เหมือนเดิมนะคะ วันนี้จับมาได้หลายตัวเลย ชีวิตของพี่สอนเรียบง่าย ทำสวนยางเลี้ยงปลา ปลูกผักรอบหนองน้ำ ตามแนวโคกหนองนา ทุกอย่างในบ้านหมุนเวียนพออยู่พอกิน นับแต่สามีจากไปได้ห้าปีแล้ว เธอก็เป็นเสาหลักของบ้านหลังนี้เพียงลำพัง เสียงมอเตอร์ไซค์ดังแว่วจากปากทางดินแดง ก่อนร่างสูงของทรง น้องชายของสามี จะขี่รถเข้ามาจอดใต้ต้นมะม่วงหน้าบ้าน พี่สอน ผมมาช่วยกรีดยางให้นะครับ วันนี้ฟ้ายังไม่สว่างดีเลย เสียงทุ้มสุภาพเอ่ยขึ้นพร้อมกับรอยยิ้มคุ้นเคย พี่สอนชะงักนิดหนึ่ง ก่อนจะยิ้มตอบอย่างคนที่คุ้นชิน ขอบใจนะทรง ตั้งแต่เอ็งกลับมาอยู่ด้วย บ้านนี้ก็ไม่เหงาเหมือนเมื่อก่อนนี้เลย ทรง ชายวัยสามสิบปี แข็งแรง ผิวเข้ม เหมือนพี่ชายไม่มีผิดเลย เขากลับมาจากการทำงานโรงงานในเมือง มาดูแลแม่ที่ป่วย ก่อนจะลงหลักปักฐาน ช่วยพี่สะใภ้ทำสวน ทำไร่ ทำทุกอย่างค่อยๆเป็นระบบมากขึ้น เขาไม่ได้พูดอะไรต่อ แค่ยิ้มบางๆ แต่แววตาที่มองพี่สอนนั้นอบอุ่นกว่าคำพูดใดๆ ภายใต้ถุนบ้านนั้น เสียงเด็กๆ ดังจ๊อกแจ๊ก แม่สอนแม่สอน ปลามันดิ้นใหญ่เลย เสียงน้องบัว ลูกสาวของพี่สอนวัยสิบขวบ วิ่งถือถังปลาออกมาอย่างตื่นเต้น เบาๆสิลูก เดี๋ยวปลากระเด็นหมด พี่สอนหัวเราะ ส่งเองก็มองภาพนั้น แล้วก็ใจอ่อนโดยไม่รู้ตัว ไม่นานนัก ลุงแชล่ม ผู้ใหญ่บ้านกับป้าเพนแม่ค้าประจำหมู่บ้าน ก็แวะมานั่งคุยใต้ต้นมะขาม บ้านเนี้ยครบวงจรดีแท้นะ ทั้งยาง ทั้งปลา ทั้งผักเลย เนี่ย ถ้ามีคนมาดูแลบ้านอีกสักคนก็คงดีนะ ป้าเพนพูดพลางมองส่งอย่างมีเลสไนย พี่สอนยิ้มเจือนๆ ส่วนส่งก็ก้มหน้าก้มตาผูกเชือกตะกร้ายาง ทำเป็นเหมือนไม่ได้ยิน แต่หัวใจกลับเต้นแรงอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน สายลมอ่อนพัดผ่านสวนยาง เสียงใบไม้ไหวเบาๆ ไม่มีใครรู้เลยว่าความอบอุ่นในบ้านโคกหนองนาแห่งนี้กำลังค่อยๆเปลี่ยนเป็นความรู้สึกที่ลึกซึ้งกว่านั้น แดดเช้าส่องลอดแนวต้นยาง พี่สอนก้มหน้าเก็บผักบุ้งที่ริมหนองนา น้ำใสสะท้อนเงาฟ้าเป็นระยิบ ปลานิลว่ายวนเบาๆตามเสียงคน พี่สอนระวังลื่นนะครับ ตรงนั้นดินยังแฉะอยู่เลย เสียงของส่งดังขึ้นจากด้านหลังของเธอ ก่อนมือใหญ่จะเอื้อมมาจับแขนของเธอไว้ โดยอัตโนมัติ พี่สอนสะดุ้งนิดหนึ่ง ใจหายวาบ ขอบใจ พี่เผลอเพลินไปหน่อยนะ มือของเขาปล่อยออกอย่างรวดเร็ว แต่ความอบอุ่นยังค้างอยู่ตรงผิวหนังของเธอ เธอรีบเบือนหน้าหนี แกล้งสนใจปลาที่ผุดน้ำขึ้นมา หายใจ วันนี้ปลางามดีนะพี่ เลี้ยงแบบเนี้ย อีกหน่อยอ่ะ คนมาดูงานแน่ๆเลย ส่งพูดกลบเกลื่อน แต่สายตากลับยังไม่ยอมละจากใบหน้าของเธอ พี่สอนยิ้มบางๆ พี่ไม่ได้คิดอะไรที่ใหญ่โตหรอก แค่ให้ลูกได้อยู่ได้กินของดีๆ ไม่ต้องไปซื้อของใครเขาน่ะ คำพูดธรรมดาแต่ฟังแล้วหัวใจคนฟังมันอ่อนลงอย่างประหลาด สายหน่อยทั้งสองช่วยกันผูกยางใต้ต้นไม้ใหญ่ กลิ่นน้ำยางสดหอมอ่อนๆลอยอบอวล ส่งยืนใกล้จนแขนเกือบแตะกัน ลมพัดเส้นผมของพี่สอนปลิวมาโดนแก้มของเขาเบาๆ เขากลืนน้ำลายลงคออย่างเงียบๆ พี่สอนเหนื่อยไหมล่ะครับ ตั้งแต่พี่ชายผมไม่อยู่ พี่ก็ทำทุกอย่างคนเดียวเลย เธอชะงักมือ มันก็เหนื่อย แต่พี่ก็ชินแล้วล่ะ ส่งมองแผ่นหลังบางนั้น รู้สึกเหมือนมีอะไรจุกอยู่ในอก ต่อไปเนี้ย ผมอยู่ตรงนี้นะครับพี่ คำพูดสั้นๆ แต่จริงใจของเขา เย็นวันนั้นใต้ถุนบ้าน มีหม้อแกงปลานิลเดือดปุดๆ กลิ่นหอมฟุ้งไปทั่วทั้งบ้าน ป้าละไมกับลุงแชล่ม แวะมานั่งกินข้าวด้วยกัน สอนเอ้ย บ้านเนี้ยมันดูอบอุ่นขึ้นเลยนะ ตั้งแต่มีส่งมาอยู่ด้วยน่ะ ป้าละไมยิ้มเจ้าเล่ห์ พี่สอนเองก็หน้าแดง รีบก้มตักข้าว ป้าก็พูดไปเรื่อย ส่งยิ้มเขินๆ แต่หัวใจกลับพองโตอย่างห้ามไม่อยู่ ค่ำลง แสงจันทร์สะท้อนผิวน้ำในหนอง พี่สอนออกมาให้อาหารปลา ส่งเดินตามมาเงียบๆ พี่สอนครับ เขาเรียกเบาๆหืม ถ้าวันไหนพี่เหนื่อย พี่ก็บอกผมได้นะ เธอเงยหน้าขึ้นมองเขาภายใต้แสงจันทร์ ใบหน้าของส่งดูอ่อนโยนกว่าที่เคย หัวใจของพี่สอนเต้นแรงอย่างที่ไม่ควรจะเป็น เธอพยักหน้าเบาๆ อืม พี่จะจำเอาไว้นะ ลมค่ำพัดผ่าน เสียงกบเขียดร้อง ระงม ความรู้สึกบางอย่างกำลังค่อยๆงอกงาม เหมือนต้นกล้าในแปลงนา ฝนตั้งเค้ามาตั้งแต่หัวค่ำแล้ว ลมพัดแรงจนยอดยางไหวซู่ซ่า เสียงฟ้าร้องคำรามอยู่ไกลๆ พี่สอนเองก็เพิ่งเก็บผ้าเสร็จ ก็เห็นแสงไฟฉายวูบวาบจากท้ายสวน พี่สอน เสียงของส่งตะโกนฝ่าสายฝนมา เธอรีบคว้าไฟฉายวิ่งลงจากบ้าน มีอะไรอะส่ง คันดินข้างหนองนามันทรุดตัวนะครับ น้ำจะล้น เดี๋ยวปลาจะหลุดหมดนะครับ ไม่รอช้าทั้งสองช่วยกันเอากระสอบทรายมาวาง กางผ้าใบกันน้ำ ฝนเทกระหน่ำจริงๆ เสื้อผ้าเปียกชุ่มไปหมดทั้งตัว แต่ไม่มีใครบ่นเลย จนกระทั่งฟ้าเริ่มสงบ ลมเบาลง พี่สอนหอบหายใจ เหนื่อยจนขาอ่อน ส่งมองแล้วใจหาย พี่ขึ้นบ้านก่อนก็ได้นะครับ เดี๋ยวไม่สบายเอา อ้าว แล้วเอ็งล่ะ ผมอยู่ได้นะครับพี่ แต่สุดท้ายทั้งสองก็เปียกปอนพอกัน ในบ้านไม้เสียงฝนตกพรำๆบนหลังคาสังกะสี พี่สอนเอาผ้าขนหนูผืนใหญ่ส่งให้กับทรง เช็ดผมก่อนนะ เดี๋ยวจะเป็นไข้เอา ส่งนั่งลงใกล้ๆอย่างรู้สึกเกรงใจ พี่ก็เหมือนกันนะครับ มือของพี่สอนเผลอเอื้อมไปซับผมให้เขา เบามือลงอย่างคนที่เคยดูแลลูก แต่หัวใจกลับสั่นไหวอย่างไม่คุ้นเคย ใกล้ ใกล้เกินกว่าจะไม่รู้สึก ทั้งสองชะงักพร้อมกัน สายตาประสานกันภายใต้แสงตะเกียง ไม่มีคำพูด มีเพียงลมหายใจที่ได้ยินชัดขึ้น พี่สอน ส่งเรียกเสียงแผ่ว อืม เขาไม่กล้าทำอะไรไปมากกว่านั้น แค่ขยับเข้ามาใกล้ นั่งเฝ้าอยู่ข้างๆ ราวกับกลัวว่าถ้าขยับผิดเพียงนิดเดียว ทุกอย่างจะพังลง คืนนั้นฝนตกยาวๆ ไฟดับ ทั้งสองต้องนั่งพิงเสาใต้ผ้าห่มผืนเดียวกัน ฟังเสียงฝน ฟังเสียงหัวใจตัวเอง พี่สอนเผลอเอนศีรษะพิงไหล่ของเขา ถ้าไม่มีเอ็งนะ พี่คงดูแลที่นี่ไม่ไหวหรอกนะ ส่งกลืนน้ำลายลงคอ ผมไม่ไปไหนแล้วนะครับพี่ คำพูดนั้นทำให้พี่สอนน้ำตาคลอโดยไม่รู้ตัว รุ่งสาง หมอกบางลอยเหนือหนองน้ำ แสงแรกของวันส่องเข้ามาในบ้าน ทั้งสองยังคงนั่งอยู่ที่เดิม ไม่ได้นอน แต่หัวใจอิ่มเอมอย่างประหลาด เช้าแล้วล่ะ พี่สอนพูดเบาๆ ส่งยิ้ม เป็นคืนที่ยาวนานดีนะครับ เธอก็พยักหน้า อืม ยาวแต่ไม่เหงาเลยนะ นอกบ้านไก่ขันรับอรุณ ปลาในหนองกระโดดน้ำเป็นวง บ้านโคกหนองนาแห่งนี้ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว แสงแดดอ่อนยามเช้าส่องลอดช่องไม้เข้ามาในบ้าน พี่สอนลืมตาตื่นพร้อมกับเสียงไก่ขัน ความเงียบสงบที่คุ้นเคยยังอยู่ แต่หัวใจกลับเต้นไม่เป็นจังหวะเหมือนทุกวัน ภาพเมื่อคืนยังคงชัดเจน ไหล่กว้างที่ให้พิง คำพูดสั้นๆที่บอกว่า ผมไม่ไปไหนแล้ว เธอลุกจากเสื่อเดินออกไปนอกบ้าน เห็นส่งกำลังตักอาหารปลาอยู่ริมหนอง เหงื่อซึมตามไรผม แผ่นหลังแข็งแรง ขยับไปมาอย่างขยันขันแข็ง หัวใจของพี่สอนอ่อนยวบโดยไม่รู้ตัว กินข้าวก่อนเถอะ เดี๋ยวเย็นหมดนะ เธอเอ่ยเสียงเรียบ พยายามเก็บอาการ ส่งหันมายิ้ม ครับพี่ คำว่าพี่คำเดิม แต่ฟังแล้วไม่เหมือนเดิม ใต้ถุนบ้าน ป้าละไมเดินเข้ามาพร้อมถุงผัก เมื่อคืนฝนแรงนะ เห็นไฟบ้านสอนเปิดทั้งคืนเลย พี่สอนชะงักนิดหนึ่ง อ๋อ คันดินมาทรุดนิดหน่อยนะจ๊ะป้า ป้าละไมยิ้มบางๆ มองสลับกันไปมาระหว่างทั้งสองคน อืม ดีแล้วล่ะ มีคนคอยช่วยเหลือดูแลน่ะ บ้านเนี้ยมันดูมีชีวิตชีวาขึ้นเยอะ ส่งก้มหน้าก้มตาแต่หูแดงไปหมด พี่สอนรู้สึกหน้าอุ่นขึ้นมาอย่างห้ามไม่ได้ สายหน่อยมีรถกระบะของบางเล็ก พ่อค้ารับซื้อน้ำยางมาจอด วันนี้ยางสวยนะพี่สอน เขามองพี่สอนนานเกินไปนิดหนึ่ง ส่งที่ยืนอยู่ข้างๆ ขยับตัวเข้ามาใกล้โดยไม่รู้ตัว ผมช่วยช่างเองนะครับ เสียงของเขานุ่มแต่หนักแน่น บางเล็กชะงัก มองหน้าแล้วก็หัวเราะ เอาเอาหวงของดีนี่เอง พี่สอนรีบพูดแก้เก้อ อย่าพูดแบบนั้นสิ เดี๋ยวคนอื่นได้ยินนะ แต่ในใจกลับสั่นไหว บ่ายวันนั้น ทั้งสองช่วยกันซ่อมรั้วแปลงผัก แดดร่มลมตก ความเงียบระหว่างกันไม่ได้อึดอัด กลับอบอุ่นอย่างประหลาด พี่สอน ส่งเรียกเบาๆหืม เมื่อคืนเนี้ย พี่ไม่ลำบากใจใช่ไหมล่ะครับ ที่มีผมอยู่ด้วยน่ะ เธอชะงักก่อนจะส่ายหน้าเบาๆ ไม่นะ พี่สบายใจดี คำตอบนั้นทำให้รอยยิ้มของส่งกว้างขึ้นอย่างไม่ปิดบัง เย็นย่ำ พี่สอนนั่งให้อาหารปลา ส่งยืนอยู่ข้างๆ ไหล่เกือบแตะกัน ลมพัดเย็นๆ กลิ่นดิน กลิ่นหญ้า กลิ่นน้ำ ส่ง เธอเรียกเขาเสียงแผ่วเบา ครับ ต่อจากเนี้ยเราคงต้องระวังคำคนให้มากขึ้นนะ เขาพยักหน้า ผมรู้นะครับ แต่ผมไม่อยากถอยนะครับพี่ พี่สอนเงยหน้ามองเขา แววตานั้นไม่ใช่ของเด็กหนุ่มอีกต่อไป เป็นแววตาของผู้ชายที่พร้อมยืนอยู่เคียงข้างกับเธอ เธอยิ้มบางๆ งั้นก็ค่อยๆเดินนะ อย่าให้ใครเจ็บนะ ส่งยิ้มตอบ ครับพี่ เราค่อยๆเดินไปด้วยกันนะ แสงสุดท้ายของวันสะท้อนผิวน้ำเป็นสีทอง บ้านโคกหนองนาแห่งนี้ เริ่มมีคำว่าเราอย่างชัดเจนขึ้นทุกวัน สายแดดอ่อน ขี้คุมสวนยาง กลิ่นหญ้าแห้งปนกลิ่นดินลอยมาเป็นระยะ พี่สอนกำลังคัดผักอยู่ภายใต้ถุนบ้าน เสียงฝีเท้าของคนคุ้นเคยดังขึ้น พร้อมถุงของในมือ สอน ป้าเอาข้าวเหนียวกับปลาย่างมาให้น่ะ ป้าละไมยิ้มกว้าง นั่งลงข้างๆ คนกันเอง ขอบคุณนะคะป้า พี่สอนรับมาก่อนจะรู้สึกได้ถึงสายตาที่มองเธออย่างพินิจพิเคราะห์ ป้าละไมถอนหายใจเบาๆ ป้าว่านะ เอ็งควรมีคนดูแลได้แล้วนะสอน พี่สอนชะงักไป ป้า อย่ามามองป้าเป็นคนอื่นคนไกลสิ ป้าเห็นเอ็งตั้งแต่สาวๆ เห็นทั้งวันที่โศกและวันที่ร้องไห้ด้วย ป้าละไมเหลือบตามองไปทางสวน ที่ส่งกำลังกรีดยางอยู่ คนแบบเจ้าส่งน่ะ ไม่ได้หาได้ง่ายๆนะ สอน หัวใจของพี่สอนเต้นแรง มันไม่ง่ายหรอกป้า แต่เขาเป็นน้องของสามีฉันน่ะ ป้าละไมยิ้มบางๆ ถ้าคนมันดีต่อกันจริงๆ ใครจะว่าก็ช่างเถอะ อยู่กันทั้งชีวิตไม่ใช่อยู่กันด้วยปากคนนะ คำพูดนั้นเหมือนก้อนหินที่ถูกโยนลงกลางใจ บ่ายนั้นส่งกลับมาจากในสวน เห็นพี่สอนนั่งเงียบผิดปกติ พี่ไม่สบายหรือเปล่าครับเนี่ย เธอส่ายหน้าเบาๆ เปล่า แค่เอิมคิดอะไรนิดหน่อยน่ะ เขานั่งลงข้างๆ อย่างไม่ถามต่อ แต่หัวใจกลับรับรู้ได้ว่า เธอกำลังชั่งน้ำหนักอะไรบางอย่าง เย็นย่ำป้าละไมกลับมาอีกครั้ง คราวนี้เรียกส่งไปช่วยยกของ ส่งเอ้ย มานี่หน่อยสิลูก ภายใต้ต้นมะขามป้าละไมพูดตรงๆ เอ็งคิดยังไงกับพี่สอนของเอ็งวะ ส่งนิ่งไปอึดใจ ผมเอิม ผมก็รักพี่เขาล่ะครับ ป้าละไมพยักหน้า งั้นก็อย่าทำให้เขาต้องเดาสิ ถ้าจะอยู่ก็อยู่จริงๆ คำพูดนั้นหนักแน่นกว่าที่ส่งคิด เขากลับเข้าบ้านมาในใจที่ไม่เหมือนเดิม ค่ำวันนั้นทั้งสองนั่งให้อาหารปลาที่ริมหนองเหมือนเช่นเคย แต่ความเงียบคราวนี้ไม่ใช่ความเขิน แต่เป็นความคิด พี่สอน ส่งเรียกเสียงจริงจังหืม ถ้าผมจะพูดอะไรไป พี่จะไม่โกรธใช่ไหมล่ะครับ เธอหันมามอง พูดมาเถอะ เขาสูดลมหายใจ ผมไม่ได้คิดกับพี่ แค่ช่วยพี่หรอกครับ ผมคิดถึงอนาคต คิดถึงการตื่นเช้ามาทำสวนด้วยกัน แกงปลา กินด้วยกันตอนเย็น หัวใจของพี่สอนสั่น แล้วเอ็งรู้ไหมว่าพี่กลัวน่ะ ผมรู้ครับ ส่งพูดนุ่ม แต่ผมอยากให้พี่รู้ว่าผมจริงจังนะพี่ เธอนิ่งไปนานก่อนจะยื่นมือออกไปวางบนหลังมือของเขาเบาๆ ถ้าเดินพี่ก็อยากเดินช้าๆ แต่จริงใจ ส่งยิ้มทั้งน้ำตา แค่นั้นแหละ ผมก็พอแล้วล่ะครับพี่ แสงจันทร์ลอยเหนือหนองน้ำ ปลากระโดดน้ำเป็นวง หัวใจสองดวง เริ่มมองเห็นเส้นทางเดียวกันอย่างชัดเจน เช้าวันใหม่เริ่มด้วยหมอกบางๆลอยเหนือหนองน้ำ เสียงไก่ขันรับอรุณดังประสานกับเสียงลมพัดใบยางไหว พี่สอนตื่นตั้งแต่ฟ้ายังไม่สว่างเหมือนทุกวัน แต่หัวใจวันนี้เบากว่าที่เคย เธอหุงข้าวต้มแกงปลากลิ่นหอมลอยออกไปถึงใต้ถุนบ้าน ไม่นานนักส่งก็เดินเข้ามาเงียบๆเหมือนรู้สึกเกรงใจอรุณสวัสดิ์นะครับพี่ พี่สอนหันมายิ้ม กินข้าวก่อนสิ เดี๋ยวค่อยไปสวนนะ ทั้งสองนั่งกินข้าวตรงข้ามกัน ไม่มีใครพูดถึงเรื่องเมื่อคืนนี้ แต่สายตาที่มองกันบอกทุกอย่าง หลังจากนั้นทั้งคู่ไปที่สวนยางด้วยกัน กรีดยางภายใต้ต้นยางต้นเดิม เงาแดดลอดใบไม้เป็นจุดๆบนพื้นดิน ส่งคอยขยับถ้วยรองน้ำยางให้กับพี่สอน มือบางครั้งก็แตะกันโดยไม่ได้ตั้งใจ ไม่มีใครผะหนี พี่สอนส่งเอ่ยขึ้นขณะพักดื่มน้ำ ครับ ถ้าวันหนึ่งคนในหมู่บ้านพูดอะไรไม่ดี พี่จะรับไหวไหม เธอมองต้นยางตรงหน้าก่อนจะหันมาสบตากับเขา ถ้าเอ็งยังยืนเคียงข้างกับพี่ พี่ก็ไหวสิ คำตอบนั้นทำให้ส่งยิ้มออกมาอย่างโล่งใจ สายหน่อยป้าละไมเดินผ่านมาพร้อมกับตะกร้า วันนี้ทำสวนด้วยกันอีกแล้วนะ พี่สอนยิ้ม ก็ช่วยกันนะคะป้า งานมันเยอะอยู่ ป้าละไมมองคนสองคนนานกว่าปกติ ก่อนจะพูดเบาๆ ก็ดีแล้วล่ะ อยู่กันให้มันชัด ใจจะได้ไม่ทุกข์ไง คำพูดนั้นไม่ต้องอธิบายมากกว่านี้ เย็นวันนั้นฝนโปรยบางๆ ทั้งสองหลบมานั่งใต้ชายคา มองหนองน้ำที่มีวงน้ำกระเพื่อมเป็นระยะ ส่งขยับเข้ามาใกล้กว่าเดิมนิดหนึ่ง พี่สอน เสียงของเขานุ่มลง อืม ผมขออย่างหนึ่งได้ไหมพี่ เธอหันมามอง อะไรล่ะ ต่อไปเนี้ยถ้าพี่เหนื่อยหรือกลัวอะไร อย่าเก็บไว้คนเดียวนะครับ พี่สอนยิ้มตื้นๆ ก่อนจะพยักหน้า เอ็งก็เหมือนกันนะ เขาหัวเราะเบาๆ ครับ ลมเย็นพัดผ่าน กลิ่นฝน กลิ่นดิน กลิ่นหญ้า ส่งยื่นมือออกมาอย่างลังเล พี่สอนมองมือของเขาอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะวางมือตัวเองลงไป ไม่แน่น ไม่รีบ แต่มั่นคง ค่ำลง ดาวเริ่มเต็มท้องฟ้า ทั้งสองยังคงนั่งอยู่ตรงนั้น ไม่ต้องมีคำสัญญา ไม่ต้องมีเสียงของใครรับรู้หรอก แค่เสียงหัวใจของสองดวง เลือกเดินไปทางเดียวกันแล้ว แสงอรุณของบ้านโคกหนองนา ข่าวลือในหมู่บ้านมาเร็วกว่าลมฝน เสียงกระซิบ เสียงแซว เสียงห่วงใยปนกังขา ลอยมาตามสายลมทุกเช้าเย็น พี่สะใภ้กับน้องผัว อยู่กันจนสว่างทุกวัน มันจะดีหรือวะ คนมันเห็นกันทุกวัน จะไม่รู้สึกได้ยังไง พี่สอนรับรู้ทุกคำ แต่ไม่เคยเอ่ยปากบ่น เช้าวันหนึ่ง ขณะที่เธอกำลังตัดหญ้าริมหนองนา บางเล็กขับรถเข้ามาจอด พี่สอน ผมได้ยินคนเขาพูดกันเยอะน่ะ เธอเงยหน้าขึ้น ค่ะ ถ้ามันทำให้พี่ลำบากใจ ผมว่าเอิมไม่ต้องหรอกครับ เสียงของส่งดังขึ้นจากด้านหลัง เขาเดินเข้ามายืนอยู่ข้างพี่สอนอย่างชัดเจน พี่เขาไม่ได้อยู่คนเดียว คำพูดนั้นดังพอให้ใครหลายคนที่อยู่แถวนั้นได้ยิน บางเล็กมองแล้วก็ถอนหายใจ ผมเข้าใจแล้ว หลังจากวันนั้นไม่มีใครกล้าพูดจากันอีกเลย ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะเห็นความจริงใจที่ทั้งคู่ แสดงออกมาโดยไม่ต้องอธิบาย ฤดูฝนผ่านไป สวนยางงอกงาม หนองน้ำเต็มไปด้วยปลานิล ผักรอบโคกเขียวขจี บ้านโคกหนองนากลายเป็นแหล่งดูงานเล็กๆ ของชาวบ้านใกล้เคียง วันหนึ่ง ป้าละไมยกขันหมากเล็กๆ มาวางไว้ใต้ถุนบ้าน ไม่ได้ใหญ่โตอะไรหรอก เอาแค่ให้มันถูกต้อง ให้คนเขารู้ว่าเองสองคนเลือกกันแล้วไง พี่สอนน้ำตาคลอ ป้า ส่งก้มกราบ ขอบคุณนะคะป้า พิธีที่เรียบง่าย มีเพียงญาติพี่น้อง ชาวบ้านที่สนิทสนิทกัน ไม่มีดนตรี มีแต่เสียงหัวเราะ กลิ่นแกงป่าและรอยยิ้มจริงใจ รุ่งเช้าวันใหม่พี่สอนตื่นมาพร้อมเสียงปลากระโดดน้ำ เธอเดินออกไปที่ระเบียงบ้าน เห็นส่งกำลังโปรยอาหารปลาเหมือนเช่นทุกวัน ตื่นแล้วเหรอ เขาหันมายิ้มให้ อืม เธอยิ้มตอบก่อนจะเดินไปยืนข้างๆ แดดอ่อนส่องผิวน้ำเป็นประกาย สวนยางทอดยาวสุดสายตา บ้านหลังเดิม แต่ความรู้สึกไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว ทรง พี่สอนเรียกเบาๆ ครับ พี่ไม่คิดเลยนะว่าปลายทางชีวิตจะเป็นแบบนี้ เขาหันมาจับมือเธอ ผมก็เหมือนกันนะครับ แต่ผมดีใจที่ที่มันเป็นเรานะ ลมเช้าพัดผ่าน เสียงไก่ขัน เสียงปลาแตกน้ำ เสียงหัวใจสองดวงที่เต้นไปพร้อมกัน บ้านโคกหนองนาแห่งนี้ไม่ได้มีแค่สวนยาง หนองปลา และผักเขียว แต่มีความรักที่เติบโตอย่างช้าๆ มั่นคง และอบอุ่น